เดี๋ยวนะครับนักกีฬาสักครู่นะครับสักครู่นะครับ พี่บาส พี่บาสอยู่ไหนพี่บาสกรรมการโต๊ะอ่าอ่าพี่เจมาแทนอ่าได้ครับได้พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับพร้อมไหม เดี๋ยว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 ชัดคอกชัดคอกครับอ่าพร้อมนะครับกรรมการโต๊ะพร้อมครับกรรมการฝ่ายพร้อมไหมครับยกมือสายไฟด้วยโอเค อ่านะครับมาชมการแข่งขันกันต่อครับ quarter สุดท้ายครับ นะครับเป็นการพบกันระหว่างทีม Kudos นะครับพบกับทีมบ้านแลงนะครับเดี๋ยวมาดูครับใครเป็นผู้ชนะสำหรับคู่นี้นะครับ เป็นคู่ที่สองของคืนนี้นะครับอ่า อ่าทีมบ้านแลงนะครับแต่นักกีฬามาจากอำเภอแกลงนะครับผมก็งงๆอยู่เหมือนกันนะครับ อ่า ก็ถือว่า ให้เกียรติอ้าวโดนตัดไปครับเจมเจมมาเร็วมาเร็วขึ้นเองทุบ rebound กลับมาโดยไอ้หนุ่ม ดอยเต่าครับนี่ครับ สูงยาวเหลือเกิน ทุบมาแล้วครับตรงนี้ทุบ แม่ ลูกนี้ยิงมันไม่เต็มใจยิง เออ เองเอาความสูงมาให้ป๋าตังสักสามเซนได้ไหมวะ ขอสักห้าเซนได้ไหม อ่าหมายเลขสองฟาว อ่าเวลาครับเวลาหยุดนะครับเวลาหยุดนะครับเวลาหยุด เบอร์สองฟาวสี่ครั้งนะครับ rebound นะครับเทคสองคะแนนตรงนี้เช็คแม่น rebound กลับมาออกออกเอา อึ๊บอึ๊บอึ๊บเอาโดนขาผู้เล่นครับกรรมการบอกไม่ได้ครับ แม่คิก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  ได้ส่งครับทีม Kudos นะครับถูดไปแล้วลูกนี้ลงไหมลงแล้วสามคะแนนนี่เจมเจมศูนย์ศูนย์ครับนี่ อ่า นะครับ ฮึบ อ่า มาแล้ววิน วินไม่ถึงครับวิน ไปมาที่ตั้ม เอาแล้วคะแนนสี่สิบต่อสี่สิบครับอ่านะครับลูกนี้นี่ชนะกันไม่เกินห้าคะแนนแน่นอน โอ้โห แหวกเป็นช่องไปเลยครับลูกนี้นะครับนำแล้วนำแล้วลูกนี้ฮึบ ฮึบอ่าวินวินวินยังไงวินเทคปึ๊บรีบอ้าวลูกนี้ ไอ้น้องทำอะไรเดี๋ยวผมลูกเดี๋ยวกลัวผมเสียทรง วินดีเซลอ่า พี่เบิร์ดนี่ถึงจะตึงๆแต่ก็มีเชิงอยู่นะครับ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานี่กรรมการโต๊ะนี่ถือสุดยอดปีนี้ นะครับ กรรมการโต๊ะกรรมการเป่าหล่อทุกคนครับสำหรับปีนี้นะครับไม่ต้องห่วงครับโอเพ่นปีนี้ สดนะครับมีปาฐานคนเดียวล่วงโรยนะครับนอกนั้นหล่อขึ้นมาหมดเลย ฮึบ ลงไหมลงไหมไม่ได้ครับ rebound มาฮึบฮึบ ฮึบโอ้โหลูกนี้ ขึ้นแล้วลูกนี้ ยัง rebound ได้อีกครับลูกนี้ดูดู ดู โอ้โหดูนะครับไม่ได้คะแนนฮึบ ฮึบ มาแล้วเต้ยเต้ยยังไงฮึบอ้าวลูกนี้ฮึบมาพี่แจ็ค พี่แจ็คมาพี่ตั้มพี่ตั้มมาเจมส์ถูสามคะแนนลงไม่ว้าว ลูกนี้ฮึบ มาลีลีเต้ยเต้ยเทคละลูกนี้ดูหากินไม่ได้ครับ rebound กลับมาโดยเฟรมเฟรมมาลูกมาครับมาที่ฮึบโอ้ยโดนตัดออกไปได้ทันครับแม่พี่บีนี่เร็วมากครับเร็วมากนะครับ อ่าได้ส่งครับได้ส่งทีมบ้านแรงได้ส่ง นะครับ ฮึบมา ฮึบ มา ที่หมายเลขแปดครับเอาละครับสีสายไล่ติดๆครับทีมบ้านแดง ฮึบ มาแล้วพี่แจ็คเทคไหมพี่แจ็คขึ้นเองไหมลูกนี้หลุดมือหลุดมือเข้ามือเฟรมเฟรมเลี้ยงมาครับแม่เซนเตอร์เลี้ยงบอลได้ครับหายากนะครับเซนเลี้ยงบอลคล่องด้วยนะครับมาดูขึ้นเองไหมขึ้นเองไหมลูกนี้มาออกออกบอกลูกนี้ ได้ไหมก็ดีมาโอ้โห ฟาวล์ลูกนี้นะครับดังตึกเสียงดังตึก อ่านะครับ อ่านะครับฮึบ ฮึบ ฮึบ ปึ๊บฮึบ ฮึบยังไงเคเคเคยังไงเคเอาลูกขึ้นมาเลี้ยงเลี้ยงฮึบโดนล้วงไหมโดนล้วงไหมโดนล้วงไหมโอ้ยอ่าเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัวนะครับ อ่าเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัวอ่าขอได้นอกครับขอได้นอกทางเอาบายบ้านแรง พี่ดิวไงพี่ดิว <laughs> ดิวสุดหล่อมาดิวสุดหล่อแหม ไอเสื้อรุ่นนี้มันซื้อที่ไหนไอเสื้อรุ่นนี้มันซื้อที่ไหน นะฮะ เสื้อสีม่วงชมพูซื้อที่ไหนเนี่ย อ่ากรรมการนะครับ เริ่มดีครับกรรมการเริ่มเข้มขึ้นนะกรรมการเริ่มเข้มขึ้นนะครับอ่า เยี่ยมมากเยี่ยมมากนะครับอ่า กรรมการมองไม่เห็นเดี๋ยวให้ยืมแว่นได้นะกรรมการ ฮึบ สองคะแนนครับ อ่ามานำแล้วนะครับสี่คะแนนครับบ้านแรงกิ๊กแกกสถานการณ์ยังไงครับตอนนี้นะครับ อ่า ฮึบ ดูดู ฮึบแหมความมั่นใจเริ่มขาดขาดเกินเกินครับบ้านแรงนะครับตอนนี้ฮึบอ้าวโดนแย่งไปครับโดนไปอีกสองคะแนนไปตรงนี้ ฮึบ อ่าเอาฟาวเลยลูกนี้นะครับโอ้โห หลุดออกนอกสนามนะครับลูกนี้ เบอร์เจ็ดฟาวนะครับเคนะครับ ฮึบแม่เบาไปนิดนึงครับตรงนี้ ลูกที่สองครับอ่านะครับ โอ้โหเหลืออีกห้านาทีนะครับ quarter สุดท้ายนะครับในวันนี้ นะครับ ผู้ชมก็ยังหนาแน่นเหมือนเดิมนะครับอัศจรรย์ใต้ฟ้าแน่นขนาดนะ ฮึบ rebound ได้ไหมลูกนี้ อึ๊บ ฮึบ ฮึบ อ่า อ่าไปที่ อ่าครับฮึบ ฮึบ ฮึบ แหมดูครับ แหมดูครับยังไง อ่าลงไปแล้วสองคะแนนไอ้หนุ่มดอยเต่าลงไปแล้วสองคะแนนหมายเลขสิบเจ็ด อ่า ฮึบ ฮึบขึ้นแล้วครับแบ็คได้ตรงนี้สวยงามฮึบ rebound ได้ครับหมายเลขยี่สิบสามครับเลี้ยงหลบลูกนี้หลบขึ้นเองไหมขึ้นเองลูกนี้ฟาวลูกนี้ว่าไม่โอ้โหลูกนี้นี่นะครับ ลูกนี้ถ้าเป็นพี่สังนี่กระเด็นไปตกแหวงหลังนะครับลูกนี้ อ่านะครับ โอ้โหลูกโทษโดยหมายเลขยี่สิบสามครับ อ่าเบอร์แปดฟาวครับลูกนี้ครับอ่านะครับ ลงครับ โอ้โห ดูลูกที่สองครับตรงนี้อึ๊บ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 อ่า rebound ได้ครับ Kudos มาที่พี่ตั้มตั้มมาลูกขึ้นมา มาที่ยี่สิบสามครับมาดักโดตรงนี้ชุดไหมตรงนี้ยังไม่ชุดครับมาพี่แจ็คพี่แจ็คขึ้นเองไหมลูกนี้ไม่ได้ครับลูกนี้อ่ากรรมการยังไงครับ อ่าได้ส่งครับได้ส่งอ่า นี่หนีชูดเลยลูกนี้ลูกนี้สบายมากยังได้อยู่ครับลูกนี้ไม่มีใครแม่นะครับอยู่ในหมดเลยครับตรงนี้มาแล้วพี่แจ็คขึ้นขึ้นแล้วขึ้นพลิก walking ครับตรงนี้อ่าดูครับ อ่านะครับปึ๊บ โอ้โห แม่ ดู แม่ มีอะไรในใจหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวเคลียร์นอกสนามเดี๋ยวเคลียร์นอกสนามเออ เอาลูกมาครับทีมบ้านแรงครับหมายเลขห้าเก้าสิบเก้าครับอาจารย์สอครับ ฮึบยังไงฮึบไปที่เทพ ฮึบ อ้าวหลุดมือครับเข้าไปมือของ Kudos Kudos มา ขึ้นเองตรงนี้เลยไม่เลยสองคะแนนโอ้โห นี่ครับ ดู ไปที่ เล่นนะครับ ไปแล้วครับสี่สิบหกต่อสี่สิบสามครับนะครับก็ยังได้อยู่ครับตรงนี้ โอ้โห ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มดอยเต่าไม่ยิงไอ้หนุ่มดอยเต่าไม่ยิงโอ้โหลูกนี้ อ่า มาที่หมายเลขอะไรครับ ฮึบฮึบเต้ยเต้ยมา ฮึบสวยลูกนี้ขึ้นเองเอ๊บมาติดห่วงติดห่วงลูกนี้ อ่าลูกนี้ ช็อตคล็อกสิบสี่วินะครับสิบสี่วิ เบอร์อะไรเมื่อกี้เบอร์อะไรฟาวล์ป่ะ เก้าเก้าใช่ไหมเก้าเก้า อ่าโอเค ฟาวล์ครั้งที่สามครับ ปึ๊บ มาที่หมายเลขลีลีไปตั้ม ตั้ม ไปลี ลีหลอกไปหนึ่งแล้วก็ขึ้นเองไหมตรงนี้ฮึบลีมากลับมาเป็นเพลม เพลมไปที่ฮึบไปแล้วครับตรงนี้ ฮึบ ฮึบ โอ้โห อ่าสี่สิบห้าต่อสี่สิบหกครับ เอาแล้วมันหยดติ๋งครับคู่นี้ครับ อ่าคู่นี้ไม่ธรรมดาครับคู่นี้ครับ โอ้โห ฮึบอ่าดูครับดู ยังไงครับ ยังไงครับตรงนี้ ฮึบฮึบอ่า ฮึบ ฮึบ ขึ้นไหมขึ้นไหม เปล่า กรรมการชูเบอร์เลยครับว่าฟาวเบอร์อะไรครับเมื่อกี้เบอร์อะไรฟาวครับ สิบเอ็ดใช่ไหม อ่าสิบเอ็ดฟาวครับ อืม อ่าเปลี่ยนบอลเปลี่ยนบอลอ่าเปลี่ยนบอล ลูกโทษครับตรงนี้ลงไหมไม่ลงครับตรงนี้ นะครับ โอ้เวลาเหลืออ่า ลงไปครับหนึ่งคะแนนครับอ่าขอเวลานอกครับทีม Kudos ครับขอเวลานอก นะครับ ทุกอย่างทุกอย่างเป็นประสบการณ์ชีวิตนะครับอ่า อะไรที่ผิดพลาดจำไว้เป็นบทเรียนนะครับอ่าแล้วเราจะไม่ผิดมันอีกถูกไหมครับ อ่าแน่นอนหรือผิดอีกอีกครั้งนึงก็ไม่เป็นไรสามครั้ง <laughs> โอเคโอเค <laughs> ฟาวฟาวยังมีห้าเลย พี่วานฟาวยังมีห้าครั้งเลยใช่ไหมผิดสามครั้งก็ไม่เป็นไร ถามพี่จุ๋มเคลียร์กับพี่จุ๋ม <laughs> ไม่ไอวานมันบอกผิดบอกให้เป่า <laughs> ขอเวลานอก อ่านะครับอันนี้ก็ให้เวลาวางแผนทั้งสองทีมนะครับวางแผนอย่างขมักเขม้นนะครับอ่า ดูนะครับว่าจะวางแผนกันยังไงนะครับจะแก้เกมยังไงครับสี่สิบห้า สี่สิบเจ็ดนะครับ พี่วานครับไม่ผิดครับไม่ผิดครับ ขอได้ขอได้อ่าเมื่อกี้เคลียร์มาแล้วครับ อ่า บอลตายไม่ใช่บอลเป็นนะครับเพราะนั้นขอได้ <laughs> โอเคครับพี่วานผ่านพี่วานผ่านเมื่อกี้ไม่ผิดผ่านลูกโทษ ขอเวลานอกได้ <laughs> ในช่วงการแข่งขันต่อครับมาดูครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะครับสำหรับวันนี้ นะครับ ลูกอึ๊บ ลูกนี้โอ้โห ดูครับไม่ได้คะแนนครับอ่าเอานะครับเอาแล้วครับลูกนี้ยังไง นะครับ ฮึบฮึบอ่าดูเทคแล้วครับลูกนี้ถ้าลงยุ่งแล้วครับลูกนี้ rebound ไหม rebound ได้ไหมฮึบ ฮึบฮึบโอ้โหฟาวล์ลูกนี้ อ่าดูครับ อ่าลูกโทษหรือเปล่าครับ ถ้าลูกโทษนะครับถ้าลูกโทษลงก็คะแนนเท่ากันนะครับ นะครับจะเป็นสี่สิบเจ็ดเท่ากัน อ๋อไม่ลูกโทษนะครับไม่ลูกโทษได้ส่งจากเส้นข้างนะครับ นะครับอ่ามาดูครับมาดูครับ มาดูว่าจะแก้เกมยังไงนะครับเออ อ่านะครับ อ่าต่อครับนะครับ เอาละครับยังไม่ได้คะแนนอัพฮึบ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 ยังไง เรียบไม่เอาแล้วครับ ฮึบ โอ้โห โดนตัดบอลไปเห็นเห็นครับลูกนี้มาดูครับยังไงครับอ่าดูครับ โอ้โหเวลาครับ ไม่มากแล้วครับนะครับอ่า ฮึบอ่าดูครับ ดู ไม่ชูครับลูกนี้อึ๊บอ่ะยังได้อยู่ครับ สองคะแนนอ่า สี่สิบเจ็ดจะสี่สิบเจ็ดแล้วครับเหลืออีกสามสิบวินาทีโอ้โห ดูครับยังไงครับคู่นี้นะครับ โอ้โห อ้าว ฮึบ ป้า โอ้โหดูครับ ดูครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับนะครับดูครับนิดเดียวครับนิดเดียวครับ โอ้ ขอเสียงขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาสองทีมนะครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับปรบมือหน่อย นะครับอ่า โอ้โห นะครับเล่นกันได้สูสีมากขอเวลานอกครับโดยทีม Time Out by บ้านแลงนะครับโอ้โห ดูครับเอาแล้วเอาแล้วครับสิบหกวินาทีครับ โอ้โหลงลูกเดียวนี่ ก็ถือว่านะครับ ดูนะครับมาดูกันดูกันจะแก้เกมยังไงนะครับ Kudos นะครับโค้ชเครียดนะครับโค้ชเตเครียดนะครับโค้ชเตเดินเครียดนะครับเอายังไงดีครับโค้ชเต นะครับมาดูครับ อัดฉีดแล้วครับโค้ชโค้ชเตสั่งอัดฉีดแล้วครับ อันนี้ไม่ใช่โค้ชเตเทควันโดนะครับอันนี้โค้ชเตบาสเกตบอลครับอ่า อ่า ดูครับยืนนั่งไม่ติดเลยครับโค้ชอ่าดูครับ จะครบสิบ สิบแปดวิอ่าสิบแปดวินะครับแล้วก็เวลาเหลืออีกสิบหกวินาทีนะครับ ก็ลูกโทษสองลูกนะครับนะครับถ้า อ่ะเดี๋ยวมาดูกันแก้เกมยังไงนะครับ ลงเลยครับมา ขึ้นชื่อว่าพี่เสกใส่แว่นชูดด้วยใส่แว่นชูดด้วยเมื่อกี้เล่นไม่ใส่แว่นโอ้โหเอาจริงแกเอาจริง ฮึบ อ้าวยังยังยังได้อยู่ครับยังยังไงเอาแล้วเอาแล้ว ฮึบ ฮึบ อ้าวยังไงครับ ฟาวล์ครับฟาวล์ อ้าว โอ้โหอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับนะ ลูกโทษครับลูกโทษ โอ้โห ดูแน่บอกแล้วยังไม่แน่ยังไม่แน่ใจหายใจคว่ำครับกองเชียร์อ่า เอาละครับแล้วพี่แจ็คแม่นลูกโทษด้วยนะครับ เออเอาแล้วงานนี้ จะหนาวหรือร้อนเดี๋ยวมาดูกัน อ่าดูลึกครับลูกลึกลึกอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แจ็คบอกขอลูกเดียวขอลูกเดียวพอเพื่อความเสมอขอลูกเดียว นะครับ จะต่อเวลาหรือเปล่า เอ๊ะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ลงแล้วอ่ะขอแล้วครับ อ่า อ่า นะครับ กรรมโต๊ะกรรมการตื่นเต้นครับกรรมการตื่นเต้น อ่า อ่า